สำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยกันจากคนที่อยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดนั้นก็มีน้ำใจจากชาวบ้านที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคกลาง มาจากชาวบ้านที่อยู่ในเครือข่ายภาคใต้ อยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมโฉนดชุมชนค่ะ พวกเขาก็ช่วยกันระดมผักพื้นบ้าน ผลไม้จากพื้นที่ในโฉนดชุมชน และส่งมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายจังหวัดนะคะ ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
กัญญา ปันกิติ เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง พร้อมด้วยพี่น้องจากจังหวัดพัทลุง กระบี่ ประจวบคีรีขันธ์ และสหพันธ์เกษตรกรภาคใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ช่วยกันระดมและขนส่งผักพื้นบ้านหลายชนิดในพื้นที่ชนชุมชน ขึ้นมาช่วยพี่น้องที่ประสบภัยในภาคกลาง
ก็เนี่ยผักเหล่านี้ที่เราเตรียมมาไว้ตรงนี้เพื่อจะไปช่วยพี่น้องที่น้ำท่วมที่กรุงเทพที่นครปฐมที่อะไรที่ว่าเขาข้างขาดอ่ะเขาไม่มีอยากกินอ่ะเราก็จำเป็นเอาไปช่วยเขาและผักเหล่านี้มันก็ได้มาจากในพื้นที่ที่เราตามพื้นที่โฉนดชุมชนพื้นที่ในสวนเรานี่แหละเป็นสวนชมรมเราก็สามารถปลูกผักปลูกพืชเหล่านี้ควบคู่กับยางพาราหรือปาล์มน้ำมันได้แล้วตอนนี้เราเองก็เดือดร้อนไม่ใช่ไม่เดือดร้อนเราเองก็โดนฝนตกหนักแล้วยางก็กรีดไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในสวนเราแล้วเราสามารถเอาไปช่วยพี่น้องที่เดือดร้อนได้
ผักพื้นบ้านและผลไม้ส่วนใหญ่มาจากพื้นที่โฉนดชุมชน ซึ่งทำเกษตรแบบผสมผสาน คนในพื้นที่ได้ร่วมกันบริหารออกกฎกติกาในการดูแลร่วมกัน ตอนนี้ในจังหวัดตรังมีพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชน5พื้นที่คือบ้านทับเครือปลักหมู บ้านตรา บ้านลำขนุน บ้านน้ำปลิว และบ้านไรเนื้อ
อันนี้ผักคูดอันนี้ผักคูดเอาไปผัดก็ได้ลวกกะทิก็ได้ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้แกงเป็ดก็ได้ได้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
และพันธุ์นี้ก็เป็น
ทางบอล
ถ้าต่างค่ายนะก็เรียก ต่างบอนดำอันนี้ เอาไปแกงกะทิได้นะแกงกะทิได้ แกงส้มก็ได้นะ
กล้วยเถื่อนกล้วยเถื่อนไอเนี้ยก็เอาไป จิ้มน้ำพริกไปแกงอะไรก็ได้ กินได้ทุกอย่างที่เอาไปเรียมเอาไปจากในสวนในป่าทั้งนั้นแหละที่เรายังเดือดร้อนน้อยกว่าเขาหรือที่เรายังไม่เดือดร้อนยังไม่ถึงเราอยากให้พี่น้องทุกคนนะร่วมกันในคนละไม้คนละมือคนละเล็กละน้อยไม่ใช่ว่าเราต้องเอาเงินไปมากมายอะไรไม่ใช่ว่าเราต้องเอาสิ่งของเหล่านี้ไปมากมายอะไรแต่คนหนึ่งมีค่าแม้ว่ามะละกอลูกเดียวแม้ว่ากล้วยเครือเดียวบางคนก็ห่อข้าวสารกิโลเดียวแต่มีค่าสำหรับพี่น้องที่กำลังอดอยากมีค่าสำหรับพี่น้องที่กำลังทุกข์ยาก
ปลายทางของรถขบวนนี้คือศูนย์ช่วยน้ำท่วมภาคกลางแต่ละจุด ถึงแม้ว่าหนนี้จะไม่ได้ลงไปช่วยผู้ประสบภัยในพื้นที่โดยตรง แต่ได้ส่งของและกำลังใจไปช่วยอย่างเต็มที่ นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง รายงาน